My neighbor is friendly.
เพื่อนบ้านของฉันเป็นมิตร
My neighbor is friendly.
เพื่อนบ้านของฉันเป็นมิตร
We chat over the fence.
เราคุยกันข้ามรั้ว
We chat over the fence.
เราคุยกันข้ามรั้ว
They help when needed.
พวกเขาช่วยเมื่อจำเป็น
They help when needed.
พวกเขาช่วยเมื่อจำเป็น
My neighbor lends tools.
เพื่อนบ้านของฉันให้ยืมเครื่องมือ
My neighbor lends tools.
เพื่อนบ้านของฉันให้ยืมเครื่องมือ
We share stories.
เราแบ่งปันเรื่องราว
We share stories.
เราแบ่งปันเรื่องราว
My neighbor is kind.
เพื่อนบ้านของฉันใจดี
My neighbor is kind.
เพื่อนบ้านของฉันใจดี
They make our community.
พวกเขาสร้างชุมชนของเรา
They make our community.
พวกเขาสร้างชุมชนของเรา
I appreciate my neighbor.
ฉันชื่นชมเพื่อนบ้านของฉัน
I appreciate my neighbor.
ฉันชื่นชมเพื่อนบ้านของฉัน